นี่ครับอย่าเข้าใกล้ผมหลายผมหนาว
ลุงพลกลับแล้วนะถ่ายรูปให้กับลุงพลนะ
โอ้ย
มาตั้งใจเอาให้มันคุ้มเด้อค่าน้ำมันรถเจ้า
หนาวสันหลัง
เสียเวลามา
โทรศัพท์ข่อย
โอ้ย
โทรศัพท์
ตาครับเมื่อกี้ผมหนาวสันหลัง
ไม่ก็จะถ่ายอย่างงี้เอาไป
เออ
แต่
โอเคค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้ด้วยนะโลกใบนี้ของคน
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
อุดรค่ะ
มากันสองคน
ค่ะ ลุงพลถ้าไปอุดรอ่ะแวะหา
ไปที่อุดรไหม
ไปที่อุดรไหมอยู่นี่เลยเหรอ อยู่กับลุงพลเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวยังจะกลับบ้าน
ไม่เก็บยางช่วยลุงพลเหรอ
เก็บยางเหรอ
เก็บที่ยางก่อน ให้ได้ประโยชน์ก่อน ค่อยกลับเนาะ
ผมก็กรีดอยู่นะอยู่บ้านผมก็
ไม่ได้ไม่ได้กินข้าวอยู่นี่เก็บ
ยายสวัสดีค่ะ
ได้เปล่า
มากินข้าว
โอ้โห
ไปแล้ว
จะรอดไหมเนาะ
ดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ
อยู่
สหายลุงพลค่ะ
ถูกรางวัลยังจะไปหา
เจ้าของช่องค่ะ เจ้าของช่องค่ะ อันนี้เจ้าของช่องนะคะ
ที่ประกาศจะออกจากเพื่อนพี่ละไป
ผม
สหายลุงพลป้าจำลองมึนตึ๊บอยู่ เมื่อย
มึนอีหยังมึนตึ๊บ
ตึ๊บ
ทำอะไรมึนตึ๊บ
กองตู
ยังยังบ่ฮู้สึกตัวเลยเดี๋ยวนี้ว่าอยู่จุดใดของประเทศไทย
กองคู
เจ้าจังหวัดมุกดาหาร
ยังยังไม่ตื่นนะยังไม่ตื่นยังมึนตึ๊บ
ยิกหูหน่อย
อยู่อำเภอดงหลวง
หูหน่อย
เกิดขึ้นมา
ได้อยู่บ่
ได้
ได้อยู่บ่
ได้
เจ้าคือเก่งกว่าหมู่แท้
อืม
ไม่ลุงพลลาขี้แห้มาให้แต่ยายดมเนาะ
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
หัวเดียว